ก็พวกกูโฮลิซอนมึงก็รู้กูอันตรายพวกมึงมัน wannabe เด็กกระจอกอย่าเข้ามาใกล้กู
พวกกูได้รับไอซอนเนี่ยรู้มันว่าจะรอเนี่ยก็ไม่ว่าจะบีนะมีเจ้าก็เดินมาได้
flex อยู่บนบัลลังก์มาแก๊งกู
เจ้าไม่ควรทำลาย
never die อย่าคิดจะว่า skill ของมึงกับกูมันคนละสายและใน FiveM กูจะ fly พวกกู on top to sky และ Horizon พวกกูหายเจอกันใน war พวกมึงตายและมึงก็รู้มากูว่า Fuck enemy มึงเหมือนควายและกูไม่สนมึงเป็นใครเพราะพวกมึงสู้กูไม่ได้ Horizon พวกกูแม่ง the best รู้ว่าสู้ไม่ได้ให้มึง get away สิ่งที่ฝันไว้พวกมึงโดนกูเบลงให้พวกมึงจำไว้เรามันคนละเกรดบอกกูได้เปอร์ for real ไอ้พวกเด็กกระจอกเดี๋ยวกู kill กูลงมึงได้ในมาเดียวกู fuck stupid อย่ามาเกลียดมึงขอกูบุญชูทำมึงกวนตีนระวังกระบาลมีรู Horizon พวกกูเป็นคนฟูกูจานชุดเต็มให้พวกมึงได้รู้ตะแรงกับกูกูรับรองไม่คุ้มพวกมึงตายในแต่พามาเจอมือซ้ายกูเจอล้านแล้วถ้ามึงคิดว่าเจ๊ง
เอาไว้ลง TikTok หน่อย
I am the best ให้มึงมารวมกันแล้วเดินมากูไม่เคยกลัวใครพวกปลาปากกูไม่เกมมันเอาไว้เลือพวกกูร้อนพวกกูฮอนมันดังไฟตอนพวกกูล้มพวกกูลุกไม่เป็นไรและมึงกับกู
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้ตัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้คนได้ตัดตัดลง TikTok นะอ่ะผมจะเดินมาอันนี้คุณเอาไปตัดลงนะ นี่ผมเดินมาปุ๊บใช่ไหมเดินออกมาจากรูปปุ๊บ เดินตรงมาเดิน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 ค่อยๆเดินค่อยๆผมหยุดผมหยุด ผมหยุด ผมหยุดแล้วนะ หยุดแล้วก็เดี๋ยวไปตัดนะแบบปั๊บปุ๊บอยู่ที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอะไรประมาณเนี้ย ต่อนะต่อนะต่อนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอสมีหนวดไอ้สัตว์นั่นนึง อ่านะต่อนะ ตัดให้เซียนนะเว้ยตัดให้เซียนนะไอ้เหี้ยตัดให้เซียนนะเว้ย ตัดให้เซียนนะเว้ย เอาไปลงอ่ะเอาเซียนเซียน ชุดไม่ต้องชุดเดิมไงแบบว่าอยู่ดีก็เปลี่ยนร่างมาอะไรประมาณเนี้ย ชุดไม่ต้องชุดไม่ต้อง เอาชุดชุดเดิมนี่แหละ
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this นี่ไปราวเมือง familiar city อ่ะ เจ เค real อ่ะ fuck you wanna be อ่ะ get it มาได้ rich
Hey, wake up.
ปากดำเชียวแม็ก ปากกูก็ไม่ดำนะ ทำไมปากกูดำอย่างวะตอนนี้ ก็ก็ทุกอย่างโอเคแล้วนะทำไมกูรู้สึกกูปากดำๆโอเคละ ไอ้หยอยต่อยเก่งขึ้นยังอ่ะกูเคยแพ้มึงแต่ก่อนอ่ะ กับกูใหม่ไหม
ครับ
กับกูใหม่ไหมแต่ก่อนนี้มึงกูแพ้มึงยับยับเลยอ่ะ
ได้ครับได้
มาดิ เชื่อไอ้เชี่ยนี่หมัดไวว่ะ ไอ้เชี่ยนี่หมัดไวว่ะไอ้สัตว์ ผมรู้แล้วว่าเล่นยังไงกับมัน
เลขสามสิบครับ
แรก เดี๋ยวดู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  เดี๋ยวดูฮะ
JAK โนหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ละ บอกแล้วว่ารู้แล้ว
ยอมครับยอมครับ
กูรู้แล้วออกแล้วไอ้เหี้ยขาแข็งไม่เป็น
ผมยังค้างอยู่ฮะ
รอตำรวจอีกหน่อยก็ได้ ตำรวจยังน้อยอยู่เลย
อ๋อลืมไป ที่ถ่ายหายหมดละลง Windows ใหม่
เจอพวกดีจีบ้างไหม
เจอชนดูด้วยมันชนด้วย
มาได้ชนมึงเหรอ
มันสวนกันพอดี มันสีฟ้า ไทยไอฟูเรีย
โชคโนหนึ่งอ่ะโอ้
ดีนะมันไม่ไล่ ไล่ก็
ไอโชค
ครับ
มาดิเขาบอกว่ามึงโนหนึ่งอ่ะไอสัตว์กูบอกมีคนบอกกูคือโนสองอ่ะยอมไม่ได้ว่ะ เชี่ย
จะหยิบกลับ
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันจะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ เชี่ย เฮ้ย
ไปน่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่น ฉันกลัวว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไป กลัวเหลือเกินกลัวว่าเธอมีใจให้เขา ขอร้องเธออย่าไปไหนอยู่ไปจนชั่วนิรันดร์
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักใครได้ไหมขอเธอชอบทำให้ใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักใครได้ไหมขอเธอชอบทำให้ใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
เป็นจัดไอสัตว์
ฉันรู้สึกดีจะลืมว่าเรานั้นเป็นอะไรกัน บางทีก็ห้ามอารมณ์สลึงนั้นไม่ทันความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนฉันไม่อยากได้มัน
ลุงครับเขามาขอตำรวจไปเจลวินัยครับ
ครับ
เขามาขอตำรวจไปเจลวินัยไอ้สองคนนั้นอะข้างบน
ยังไงอะ
ขอตำรวจ
อะไรนะครับ
อ๋อเขาเรียกเขาโดนเจลเขาจะขอตำรวจคืน
ขอตำรวจคืนได้ไหม
ต้องชุบป่ะต้องชุบป่ะ
ไหนว่าตำรวจ ตำรวจไม่เกี่ยวกันนะเนี่ย
อ่าใช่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 
มันดีเมคไม่ได้ดิ
ลืมไปเลยเนี่ยว่าขังตำรวจไว้เนี่ย
โอ้ลุงดูสิเขาโดนโทษวินัยน่าสงสารจะตาย
ไม่เอางี้ดีกว่า คือทุกครั้งอะถ้าคุณมาขอดีๆผมขอสักหมื่นหนึ่งได้ไหมว่าก็อะไรดีมา เพราะว่าก็เหมือนคุณปรับผมอะคุณก็ไม่ลงโทษใช่ไหมล่ะงั้นผมขอหมื่นหนึ่งเลขเลขหนึ่งอะ
เลขหนึ่ง
ได้ครับเชิญครับตำรวจครับ เดี๋ยวเรามาแล้วเอามาแล้ว ขอบคุณครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้า
อ่ากลับบ้านได้ครับทุกท่าน ไปกลับบ้านนักเรียนกลับบ้านนักเรียน
ดีไหมอย่างนี้ดีไหมโอเค
ได้อยู่ได้ครับ
ดีกว่าเป็นศพเนาะ
ก็ดีดีครับดีเขาจะได้ไม่ไม่เออด้วย
เออ
อ่ากลับบ้านกลับบ้านนักเรียนกลับบ้านแหม ไม่เขาไม่ทำอะไรเราหรอก ลุงเขาเป็นคนน่ารัก
ไอโชคเอาใหม่ได้โชค ยังไงหนู เกมสุดท้ายนะ
ครับ
หมัดกูพุ่งโทษทีโชค เขาเรียกว่าสเต็ปผักเกาะแตกอย่างเดียวมันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย อืม
ยอมครับ
จำไว้ใครโนหนึ่ง
ครับ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง